ฮัลโหลคุณออน ตอนนี้ฉันอยู่ที่ลานจอดรถอะ ฉันทำกระเป๋าตังค์ตกหาย คุณรีบมาช่วยฉันตามหาหน่อยนะ อยู่ไหน คุณลุงคะ คุณลุงเห็นกระเป๋าตังค์ตกแถวนี้บ้างไหมคะ
กระเป๋าแบบไหนเหรอ
กระเป๋าใบสีน้ำตาล ใบลายๆอะค่ะ ยาวประมาณนี้ค่ะ แล้วก็หนาประมาณนี้ค่ะ
แล้วข้างในหนูใส่อะไรไว้บ้าง
มีบัตร ATM อยู่ 5-6 ใบค่ะ แล้วก็มีเงินสดอยู่ 30,000 กว่าบาท
บอสคะ กระเป๋าตังค์ของบอสหาเจอหรือยังคะ
ยังเลยอะ แล้วในนั้นนี่ มีบัตรประชาชนของฉันอยู่ด้วย ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย
แม่หนู กลับมาก่อน ไม่ต้องไปหาแล้ว หนู ดูนี่สิ กระเป๋าที่ลุงเก็บได้ ใช่ของหนูหรือเปล่า
ใช่แล้วค่ะ ใช่กระเป๋าของหนูจริงๆด้วยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะคุณลุง
ไม่เป็นไรจ้ะ หนู นับดูก่อนนะ ว่าเงินขาดไปบ้างไหม
ไม่ต้องนับหรอกค่ะ ไม่หายแน่นอนค่ะ คุณลุงคะ รับนี่ไว้นะคะ ถือว่าเป็นน้ำใจจากหนู
ไม่เอา เงินเนี่ยเป็นเงินของหนู ลุงรับไว้ไม่ได้
ไม่เป็นไรค่ะ คุณลุงรับไว้เถอะนะคะ
ไม่ใช่เงินที่ลุงหามาเอง ลุงใช้ไปก็ไม่สบายใจ เงินเนี่ยลุงรับไปไม่ได้หรอก
คุณลุงคะ คุณลุงกินแบบนี้ คุณลุงจะอิ่มเหรอคะ
<laughs> ลุงอยู่นี่มาหลายวันแล้ว งานก็ไม่มีให้ทำ แรงก็ไม่ได้ออก กินแค่เนี่ย รองท้องก็พอ
คุณลุงคะ ตอนนี้หลังออฟฟิศของหนูมีงานจัดสวนอยู่ค่ะ ผู้รับเหมาคนก่อนเนี่ยก็หนีไปแล้ว ยังไม่มีคนมารับทำต่อเลยค่ะ คุณลุงช่วยหนูทำได้ไหมคะ
บอสคะ
คุณลุงไปดูก่อนก็ได้นะคะ
ได้ งานจัดสวนงานก่อสร้างลุงทำได้หมด
ไปค่ะ
ลุงดูแล้ว งานก็เหลืออีกไม่เยอะ ลุง ใช้เวลา 3-4 วันก็น่าจะเสร็จละ
ได้ค่ะ แล้วงานนี้คุณลุงคิดเท่าไหร่คะ
งานหนัก ลุงคิดวันละ500งานเบาลุงคิดวันละ350นี่งานเบาๆลุงคิดแค่350ก็พอ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นคุณลุงเริ่มงานได้เลยนะคะ
ได้จ้า
คุณออน เดี๋ยวคุณสั่งข้าวกล่องให้คุณลุงเขาด้วยนะ บอกว่าทำงานที่นี่มีข้าวกล่องให้กินทุกวัน
ค่ะ
อ่ะแล้วคุณอย่าลืมพิเศษเพิ่มข้าวเพิ่มเนื้อด้วยนะ
ได้ค่ะ เออคุณนุ้ยคะ แล้วทางคุณจ๊อบเราจะทำยังไงดีคะ งานนี้เราเหมาให้เขาหมดแล้วนะคะ
คุณให้เขาติดต่อฉัน เดี๋ยวฉันจะเป็นคนจัดการเอง
ค่ะ บอสคะ คุณจ๊อบมาแล้วค่ะ
คุณนุ้ยครับ คุณทำแบบนี้หมายความว่ายังไงครับ งานนั้นเหมาผมไปแล้วทำไมยังมีคนอื่นไปทำอยู่ครับ
ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีช่วงนี้ฉันยุ่งกับงานมาก เลยไม่มีเวลาคุยกับคุณ เรื่องงานก็ยังตามที่เราคุยกันไว้ ฉันจะจ่ายให้คุณครบทุกบาททุกสตางค์ ส่วนงานที่เหลือ เดี๋ยวให้ลุงเขาเป็นคนทำเอง เรื่องค่าแรงเขา ฉันจะเป็นคนจ่ายเองค่ะ
โธ่คุณนุ้ยครับ เรื่องเป็นแบบนี้คุณนุ้ยก็ไม่บอกผมตั้งแต่แรก ทำผมเข้าใจผิดหมดเลยงั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ฮัลโหลหลง ช่วงนี้บริษัทของนายเป็นไงบ้าง ฉันมีคนจะแนะนำอยู่คนหนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้ เราตกลงกันแล้ววันละ350 บาท4 วัน 4 วันก็1,400 บาท ที่เหลือลุงรับไว้ไม่ได้หรอก
คุณลุงคะ คุณลุงรับไว้เถอะนะคะ เงิน 1,000 บาทเนี่ย หนูให้คุณลุงเป็นค่าเดินทางค่ะ
ค่าเดินทางเหรอ
เพื่อนหนูคนนี้เขาเปิดบริษัทรับสร้างบ้านค่ะ ทำงานกับเขาได้เงินเยอะ สวัสดิการดี แต่ว่าอยู่ชานเมือง ถ้าคุณลุงไปถึง คุณลุงก็บอกเขาว่านุ้ยแนะนำมา เพราะว่าหนูคุยกับเขาไปแล้วค่ะ
โหแม่หนู ลุงจากบ้านมาถึงที่นี่ มีแต่คนดูถูกว่าลุงเป็นคนบ้านนอกทำอะไรไม่เป็น มีแต่แม่หนูนี่แหละ ที่คอยช่วยเหลือลุงทุกอย่าง ลุงขอบใจแม่หนูมากนะที่ช่วยเหลือลุง
คุณลุงคะ คุณพ่อหนูเนี่ยก็เป็นคนบ้านนอก คุณตาคุณยายก็ทำไร่ทำสวน เข้ามาทำงานในเมืองคนเดียว ลำบากคนเดียว เหนื่อยคนเดียว คนคนเดียวต้องแบกภาระของคนทั้งบ้าน คุณลุงน่านับถือมากกว่าค่ะ
จ้า
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยหนูขอตัวก่อนนะคะ สู้ๆนะคะคุณลุง
จ้าขอบใจนะแม่หนู